งานระหว่าง UNODC กับสำนักงาน ปปส.นะครับ UNODC เขาจะมาพูดถึงเรื่องการเปิดตัวเรื่องการลักลอบเคมีภัณฑ์ที่มาใช้ผลิตยาเสพติด ก็มีผู้แทนของทูตประเทศต่างๆ ทั้งหมด แปด ประเทศมาร่วมงานในวันนี้ การประชุมวันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสารเคมีที่ใช้ยาเสพติด และก็สารเคมีตัวใหม่ๆที่มาใช้ทดแทนนะครับในการที่จะเอาไปผลิตยาเสพติด แล้วก็ปริมาณเรื่องของสารเคมีเพราะบางประเทศไม่ได้มีการควบคุมหรือไม่ผิดกฎหมายเนี่ยแต่เราก็รู้ว่าสารพวกนี้ไปใช้ในการผลิตยาเสพติด แต่ละประเทศก็ต้องร่วมมือและหาทางที่จะควบคุมสารตัวดังกล่าวเรื่องความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับที่ได้แลกเปลี่ยนข่าวสารกันก็มีการลักลอบเฮโรอีนไปยังต่างประเทศ แล้วก็มีการซุกซ่อนไปยังกรอบรูปนะครับทั้งหมดประมาณ สองร้อยสิบสี่ กิโลนะครับมูลค่าก็ประมาณพันกว่าล้านนะครับของก็ยึดแล้วก็ต้องไปตรวจพิสูจน์เสร็จแล้วก็ต้องเก็บเก็บไว้แล้วก็มีการทำลายนะฮะในขั้นตอนต่อไป เรื่องยึดทรัพย์นี่เป็นเรื่องนโยบายหลักนะฮะตอนนี้ที่ทางรัฐบาลและก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านสมศักดิ์เทพสุทินได้ตั้งเป้าหมายไว้นะครับว่าให้ได้สิบเท่าของปีที่ผ่านมานะก็คือ หกพัน ล้านบาทนะครับตอนนี้สี่เดือนเราก็ทำไปแล้วประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน ก็ถ้าในเรื่องยาเสพติดเนี่ยก็ฝากพี่น้องประชาชนนะว่าพบเบาะแสไปที่ หนึ่งสามแปดหก นะครับเป็นสายด่วน ปปส.ครับ